สวัสดีเพื่อนๆชาว Genshin Impact ทุกคนด้วยนะครับ พบกับผมนาย justinated คนเดิม ใน patch สองจุดหก ทาง Official เนี่ยได้ประกาศออกมาแล้วครับ ว่า Kamisato Ayato จะเข้ามาให้เราได้เล่นกัน แต่ในตอนนี้ยังไม่มีสกิลออกมาอย่างเป็นทางการครับ เพราะฉะนั้นเรามาฝันกันไปพลางๆก่อนแล้วกันนะครับ ว่าชายผู้นี้เนี่ยจะมีสกิลออกมาในลักษณะแบบใด แล้วก็จะเข้าทีมของเราในตำแหน่งไหนกันครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรามีข้อมูลเยอะๆกว่านี้ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาคุยกันอีกรอบในคลิปดาวหรือกาว episode ของอายาโตะนะครับ ถ้าใครไม่อยากพลาดกันก็อย่าลืมกด sub กันไว้ด้วยนะครับ แต่ก่อนจะไปเริ่มกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ เพื่อนๆที่ต้องการหาคอนเทนต์ดีๆแบบนี้จะได้เห็นคลิปนี้กันเยอะๆนะครับ และก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเพชรทั้งแบบแพ็คแล้วก็แบบรายเดือน ที่สะดวกและก็ปลอดภัย CODASHOP เนี่ยเป็นคำตอบของคุณได้นะครับ ได้รับรองจากทาง Genshin Impact Official เลยทีเดียวครับ แค่เพื่อนๆคลิกลิงก์ใต้ description เลือกเกม Genshin Impact กรอก UID แล้วก็เลือกเซิร์ฟเอเชียเลือกแพ็คเติมเงินที่ต้องการ เลือกวิธีการเติมเงิน ซึ่งอันเนี้ยรองรับหลายช่องทางมากเลยครับ ทั้ง ไลน์ Pay True Money Wallet ระบบธนาคาร บัตรเครดิต บัตรเดบิต และก็อื่นๆอีกมากมายเลยครับ หลังจากนั้นกรอกอีเมลที่ต้องการจะให้ส่งใบเสร็จไป เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็ได้เพชรเข้า ไอ ดี ของเพื่อนๆแล้วครับ ง่ายๆ แล้วก็ไม่ใช้ ไอ ดี password ในการเติมเลยด้วย รับรองความปลอดภัยแน่นอนครับ อันดับแรกมาดูที่สกิล E ของอายาโตะกันก่อนแล้วกันนะครับสำหรับสกิล E ของอายาโตะเนี่ยจะเป็นการเสกร่างจำแลงของตัวเองขึ้นมา ซึ่งร่างจำแลงเนี่ยสามารถยั่วยุให้ศัตรูเนี่ยเข้ามาโจมตีได้นะครับ ซึ่งเมื่อครบระยะเวลาของสกิลหรือว่าร่างจำแลงเนี่ยถูกโจมตีเมื่อไหร่เนี่ยร่างจำแลงนี้ก็จะระเบิดออกแล้วก็สร้าง damage ธาตุน้ำเป็นวงกว้างครับนอกจากนี้สกิล E ของอายาโตะยังมีการเคลือบดาบของตัวเองให้เป็นธาตุน้ำพร้อมกับเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีปกติของตัวเองเป็นระยะเวลาทั้งหมด หก วินาทีครับ ซึ่งในขณะที่เราโจมตีปกติเรื่อยๆในช่วงที่สกิล E นี้ทำงาน การโจมตีปกติในแต่ละครั้งจะเก็บ stack Wave Flash ที่จะช่วยเพิ่มความเสียหายให้การโจมตีปกติของตัวเอง ตามค่าพลังชีวิตสูงสุดของอายาโตะครับ โดยเราสามารถเก็บ stack Wave Flash นี้ได้ทั้งหมด สี่ stack ทำให้ที่เลเวลสิบเนี่ยอายาโตะจะสามารถทำโบนัสความเสียหายจาก Wave Flash นี้ได้อยู่ที่ สามจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดของอายาโตะครับสำหรับสกิล E นี้ถือว่าเป็น damage ส่วนใหญ่ของอายาโตะเลยครับ แต่ว่าสกิลนี้ถือว่ามีปัญหาอยู่หลาย ๆ อย่างด้วยกัน ข้อแรกเลยคือเรื่องของตัวคูณของ เอช พี ที่เป็น damage เสริมเนี่ยยังสูงไม่พอที่เราจะปั้น เอช พี ให้กับตัวอายาโตะครับ การบิวเป็น เอ ที เค ยังคงทำให้ damage output ของตัวละครนี้สูงกว่าอยู่ แต่ก็ด้วยความที่ค่าพลังโจมตีพื้นฐานเนี่ยไม่ได้สูงเข้ากับตัวละคร ห้า ดาวหลาย ๆ ตัวทำให้ต่อให้เราบิว เอ ที เค มาแล้ว damage โดยรวมก็ยังค่อนข้างเบาอยู่ดีครับข้อที่ สอง คือสกิลธาตุของอายาโตะเนี่ยมีการสร้างอนุธาตุได้น้อยมากๆ ตลอดการสับทั้ง หก วินาทีเราสามารถสับดาบได้เยอะถึง สิบสี่ถึงสิบห้า ครั้ง แต่เรากลับสามารถสร้างอนุธาตุได้เพียงไม่กี่ลูกเท่านั้นครับทุกคน ถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งเลยที่สร้างอนุธาตุให้ตัวเองได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยจะส่งผลต่อสกิล Ultimate ที่เดี๋ยวเราจะพูดกันใน part ต่อไปครับ อีกข้อคือสกิล E ของอายาโตะเนี่ยมี cooldown ในการทำปฏิกิริยาธาตุพอสมควรครับ ตลอดการฟันทุกๆ สาม ฮิตจะมีแค่ฮิตเดียวเท่านั้นที่สามารถเกิดปฏิกิริยาธาตุได้ครับ ตรงนี้เลยอาจจะทำให้อายาโตะเนี่ยไม่ค่อยเหมาะสำหรับทีมทำระเหยสักเท่าไหร่นะครับ มาดูต่อที่สกิล Ultimate ของอายาโตะกันบ้างครับสำหรับสกิล Ultimate เนี่ยจะเป็นการสะบัดดาบสร้างโดมน้ำทำความเสียหายเป็นวงกว้าง ภายใต้โดมนั้นเนี่ยจะมีการเสกฝนตกลงมา สร้างความเสียหายน้ำเป็นระยะระยะครับ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีการแจก buff ความเร็วในการโจมตีเพิ่มเติม ให้กับตัวละครที่ยืนอยู่ในโดมนั้น แต่อันเนี้ยยกเว้นตัวอายาโตะเองนะครับสำหรับสกิล Ultimate ของอายาโตะนี้ถือว่ามีวงที่กว้างพอสมควร แล้วก็สามารถแปะธาตุน้ำได้ดีพอในระดับที่เราสามารถเล่นกับทีมแช่แข็งได้ครับ แต่ปัญหาสำหรับสกิล Ultimate นี้จะอยู่ที่ค่า cost ในการร่ายที่สูงกว่า แปดสิบ หน่วยครับ ซึ่งถ้าเรารวมกับปัญหาที่สกิล E สามารถสร้างอนุธาตุได้น้อยอายาโตะนี่น่าจะเป็นตัวละครที่มีปัญหาเรื่องพลังงานไม้ตายระดับหนึ่งเลยครับนั่นคือส่วนของสกิล E แล้วก็สกิล Ultimate ครับ นอกจากนี้อายาโตะเนี่ยยังมี Passive Talent ที่สำคัญสำคัญในการต่อสู้อีก สอง ข้อนะครับ ข้อแรกคือหลังจากที่อายาโตะเนี่ยกดสกิล E เขาจะได้ Stack Wave Flash มาเลยทั้งหมด สอง ขั้น และถ้าเพื่อนๆยังจำได้เนี่ยสกิล E ของอายาโตะยังมีการสร้างร่างจำแลงขึ้นมาด้วยใช่ไหมครับทุกคน Passive Talent ข้อนี้ยังจะทำให้เมื่อ monster โจมตีร่างจำแลงนั้น Stack Wave Flash ของอายาโตะเนี่ยจะเต็มขึ้นมาทันทีเลยครับทำให้เราไม่ต้องมานั่งเสียเวลาเก็บ stack ใหม่ตั้งแต่แรกครับส่วนอีกข้อคือสกิล Ultimate ของอายาโตะเนี่ยจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมอีก สามเปอร์เซ็นต์ตามค่าพลังชีวิตสูงสุดของอายาโตะครับ หลังจากที่เราฟังสกิลต่างๆกันแล้ว เราลองมาคิดกันสักนิดแล้วกันนะครับ ว่าจากข้อมูลที่ฝันกันตัวอายาโตะเนี่ยจะเข้ามาอยู่ในตำแหน่งไหนในเกมนี้ ตำแหน่งแรกคือ Main Carry ครับสำหรับอายาโตะในตำแหน่ง damage หลักเนี่ยตอนนี้ถือว่ามีปัญหามากพอสมควรเลย เนื่องจากตัวคูณ damage แล้วก็ค่าพลังโจมตีพื้นฐานที่ค่อนข้างน้อย อีกทั้งโบนัสความเสียหายจากพลังชีวิตที่เราได้จากสกิล E เนี่ยก็ถือว่าน้อยมากๆเลยครับตำแหน่งต่อมาคือ Sub Carry และ Enabler หรือก็คือตัวละครทำ damage เสริมจากนอกสนามแล้วก็ช่วยแปะน้ำครับสำหรับอายาโตะในตำแหน่งนี้ก็ยังดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักเนื่องโดยเหตุผล สอง ข้อหลักๆครับทุกคน ข้อแรกคือสกิล E ของอายาโตะเนี่ยกิน fill time นานจนเกินไปครับสกิล E ของอายาโตะมีระยะเวลาในการใช้งานอยู่ที่ หก วินาที ซึ่งตรงนี้ถือว่านานมากๆในฐานะตัว sub ดี พี เอส และหากเราต้องยืน fill นานขนาดนั้นเนี่ยแต่ damage ที่เราทำได้กลับไม่เยอะมากพอ จะกลายเป็นว่า ดี พี เอส ของทีมตกลงไปเสียด้วยซ้ำครับข้อที่ สอง คืออายาโตะเนี่ยเป็นตัวละครที่มีปัญหาเรื่องพลังงานไม้ตายมากๆเลยครับ สกิลธาตุของอายาโตะสามารถสร้างอนุธาตุได้ค่อนข้างน้อย อีกทั้งตัวอายาโตะเองก็มีค่า cost ในการร่ายไม้ตายสูงถึง แปดสิบ หน่วยทำให้ตัวละครตัวนี้มีปัญหาเรื่องพลังงานไม้ตายพอสมควรเลยครับ ซึ่งวิธีการแก้ไขปัญหาข้อนี้เราสามารถทำได้ด้วยกัน สอง วิธีครับทุกคน ข้อแรกคือการปั้นค่า Energy Recharge ให้อายาโตะสูงๆ ซึ่งสำหรับข้อนี้ก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีนะครับ เพราะอย่างที่เราคุยกันในช่วงแรกแล้วว่าอายาโตะเนี่ยมี damage ค่อนข้างน้อยไปทุนเดิม หากเราต้องเสีย stat บางส่วนไปปั้นค่า อี อาร์ เพิ่มเติมเนี่ยก็จะยิ่งทำให้ตัวละครนี้มีปัญหาเรื่อง damage ยิ่งขึ้นไปอีกครับ อีกวิธีคือการหาตัวละครแบตเตอรี่ธาตุน้ำ เช่นตัวของซิงชิว โมนา หรือว่าโคโคมิมาให้กับตัวอายาโตะครับ ซึ่งก็เป็นวิธีที่ไม่ควรทำเช่นเดียวกันครับ เพราะถ้าเราจะเอาอายาโตะกับแบตเตอรี่ธาตุน้ำมาช่วยแปะน้ำให้ทีม สู้เอาแบตเตอรี่ธาตุน้ำตัวนั้นมาแปะน้ำให้เองเลยน่าจะดีกว่าครับ ดังนั้นในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็น Main Carry หรือว่า Sub Carry Enabler เนี่ยก็ดูจะไม่ค่อยตอบโจทย์สำหรับอายาโตะสักตำแหน่งเลยครับ เราคงต้องรอดูกันไปครับว่าในอนาคตเนี่ยจะมีการปรับให้ตัวละครนี้ใช้งานได้ดีมากขึ้นมากน้อยเพียงไหนครับ ในส่วนของกลุ่มดาวมีที่น่าสนใจหลักๆอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม กลุ่มดาวครับ กลุ่มดาวแรกคือกลุ่มดาวที่ สอง ที่จะช่วยเพิ่ม stack Wave Flash ให้กับตัวสกิล E ให้เต็มที่ ห้า ขั้น และก็จะช่วยเพิ่มพลังชีวิตสูงสุดให้กับตัวอายาโตะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเราสะสม stack Wave Flash เนี่ยได้ตั้งแต่ สาม stack ขึ้นไปครับ กลุ่มดาวต่อมาคือกลุ่มดาวที่ สี่ ที่จะทำให้สกิล Ultimate ของอายาโตะเนี่ยนอกจากจะเพิ่ม Attack Speed ให้กับเพื่อนร่วมทีมแล้ว ยังเพิ่มโบนัสความเสียหายของการโจมตีปกติให้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยครับ และกลุ่มดาวสุดท้ายคือกลุ่มดาวที่ หก ครับ ที่จะทำให้ในขณะที่เรากดใช้งานสกิล E อยู่ การโจมตีในแต่ละ hit เนี่ยจะมี damage เสริมอีก สอง hit hit ละ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีครับ ในส่วนของกลุ่มดาวที่ สอง และก็กลุ่มดาวที่ หก เนี่ยจะเป็นกลุ่มดาวที่ทำให้ damage ของอายาโตะดูดีขึ้น ในขณะที่กลุ่มดาวที่ สี่ เนี่ยจะเป็นการเพิ่มหน้าที่ support ของอายาโตะให้ดีขึ้นไปครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูจากสกิล Ultimate แล้วก็กลุ่มดาวที่ สี่ ของอายาโตะเนี่ยทางผู้พัฒนาเกมน่าจะอยากให้อายาโตะออกมาเป็นตัวละครในเชิง support ทีมครับ ทั้งในเรื่องของ damage การแปะธาตุแล้วการ buff พลังโจมตี มากกว่าที่จะเป็นตัวยืน field ทำ damage ด้วยตัวเองครับ แต่อย่างไรก็ดีตามเหตุผลที่เราคุยกันไปนะ ตอนนี้อายาโตะยังทำหน้าที่ sub ดี พี เอส แล้วก็ตัว Enabler ของตัวเองได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับ ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือไม่ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับการฝันเฟื่องถึงสกิลต่างๆของอายาโตะแต่ยังไงก็อย่าเพิ่งตื่นตระหนกตกใจกันไปแล้วกันนะครับ รอมีข้อมูลเยอะกว่านี้เราค่อยกลับมาเจอกันอีกทีในคลิปดาวหรือกาวตอนของอายาโตะแล้วกันนะครับ ยังไงถ้าใครไม่อยากพลาดกันก็อย่าลืมกด sub กันไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณ partner ของเรา CODASHOP ด้วยนะครับ ใครที่กำลังหาร้านเติมเพชรที่สะดวกและก็ปลอดภัยเนี่ยต้องร้านนี้ร้านเดียวเลยครับ ลิงก์ของทางร้านอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปเลยนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลาที่ผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าฟีดของทุกคนนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปอย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับสำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับ